หวังว่าคุณผู้ฟังคงจะสบายดีกันนะคะ แม้ว่าบางช่วงของชีวิต คุณผู้ฟังต้องดำเนินชีวิตด้วยพลังใจที่อ่อนล้า จากวิกฤตโควิด สิบเก้า เรามีความทุกข์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันค่ะคุณผู้ฟัง ในสองรูปแบบเลยนะคะ ก็คือความทุกข์ยากจากทางสังคม จากการที่เราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางสังคม จากมาตรการต่างๆของภาครัฐ ซึ่งเราต้องให้ความร่วมมือดำเนินตามนโยบายค่ะ และอีกความทุกข์หนึ่งนะคะ ก็คือความทุกข์ยากจากเศรษฐกิจค่ะ ที่วันนี้แทบทุกครอบครัวต้องเผชิญค่ะ ชีวิตที่พบกับความทุกข์ เป็นชีวิตที่แท้จริง ไม่มีความทุกข์ก็ไม่มีการเติบโต ไม่มีการพัฒนาค่ะ ความทุกข์สอนให้เราเข้มแข็งในด้านต่างๆของชีวิต ถ้าไม่มีความทุกข์ เราก็ไม่อาจรู้จักความสุขค่ะ เมื่อใดที่มีความทุกข์ เราควรที่จะเผชิญกับมันด้วยรอยยิ้ม ยิ้มรับที่ชีวิตเราจะมีการเติบโต ชีวิตเราจะได้เรียนรู้การแก้ปัญหา ได้รู้จักโลก ได้รู้จักตัวเอง ได้รู้จักการเติบโตในทุกๆย่างก้าวของชีวิตมากขึ้นค่ะ ขอให้สันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ทรงเต็มล้นภายในหัวใจของคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอให้มีความชื่นชมยินดีในทุกก้าวเดินของชีวิต แม้ว่าในบางก้าวจะต้องเดินด้วยความยากลำบาก แต่ขอให้คุณผู้ฟังมั่นใจว่าทุกก้าวเดินนั้น คุณผู้ฟังมีพระเยซูคริสต์ร่วมเดินทางอยู่ด้วยค่ะ พระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้คุณผู้ฟังล้มลง หรือเมื่อคุณผู้ฟังล้มลง พระองค์จะทรงฉุดคุณผู้ฟังขึ้น และจะทรงเสริมกำลังให้คุณผู้ฟังเข้มแข็ง เพื่อก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงและปลอดภัยค่ะ พระองค์ทรงห่วงใยพวกเราทุกคนนะคะ ขอสันติสุขของพระเยซูคริสต์ดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ